สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตฟุตบอลนะครับ EP ที่ 3 นะครับและผมยังคงทำต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในวันนี้เป็นเรื่องของเมสันกรีนวูดนั่นเองครับบุคคลที่ก่อนหน้านี้เคยทำผิดพลาดในชีวิตมาก่อนก็นั่นแหละไปมีเรื่องกับภรรยาเก่าแล้วไปมีเรื่องกับภรรยาเก่าจริงๆมันก็ไม่เก่าหรอกก็คนปัจจุบันคนเดิมนี่แหละคือมีเรื่องกันแล้วก็ยังคบกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะมาเล่นต่อกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ต้องไปย้ายไปเล่นที่ลาลิกาสเปนเลยนะครับดูทางด้านของเมสันกรีนวูดนะครับไปเล่นให้กับสโมสรเกตาเฟ่นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวเขานะครับก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะครับกับสโมสรใหม่นี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยในอินสตาแกรมของตัวสโมสรเกตาเฟ่นะครับลงภาพเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นว่ากรีนวูดเอฟเฟกคือเป็นแฟนหลายคนเลยนะครับมารอให้เมสันกรีนวูดเนี่ยเซ็นเสื้อเซ็นอะไรให้อย่างเงี้ยแล้วก็มารอดูการแข่งขันของเขานะครับรวมไปถึงยังมีเด็กๆด้วยนะครับที่แบบว่าใส่เสื้อของกรีนวูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราเห็นซึ่งเป็นอะไรที่น่าประทับใจแล้วก็หลายคอมเมนต์เลยครับที่อยู่ใน IG ของตัวสโมสรเกตาเฟ่นะครับออกมาให้การสนับสนุนแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพยายามให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนตัวเมสันกรีนวูดนะครับเพื่อที่จะแบบเขาใช้คำว่า second chance of life ก็คือให้โอกาสเป็นครั้งที่ 2 คือเขาเข้าใจแหละว่ามนุษย์สามารถผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งหลายคอมเมนต์บอกเหมือนประมาณว่าแบบ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ครอบครัวเกตาเฟ่นะครับแล้วก็บอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะกรีนวูดอย่าไปสนใจพวกแบบ hater ทั้งหลายพวกคนที่คอยเกลียดคือมันก็จะมีคนที่คอมเมนต์แบบว่าแย่ๆใส่อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแบบไม่พอใจเลยเพราะมันมีการต่อต้านส่วนหนึ่งครับก่อนที่เมสันกรีนวูดเนี่ยจะมาเล่นให้กับทางด้านของเกตาเฟ่นะครับนั่นก็คือองค์กรแอนนาเบลล่าฟาวเดชั่นซึ่งเป็นองค์กรของคุณแอนนาเบลล่าเอสตาเบตนะครับอันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยซึ่งแกเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าถ้าเป็นบ้านเราแกคงเหมือนประมาณแบบคุณปวีณาหงสกุลอะไรเงี้ยเพื่อสตรีเพื่อเด็กเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอเมสันกรีนวูดเคยมีข่าวแบบนี้เคยทำร้ายร่างกายแฟนสาวอะไรเงี้ยแล้วสโมสรให้มาเล่นเธอก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยกับการที่ทางทีมสโมสรที่แบบว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศของชาวเมืองอะไรเงี้ยเปิดโอกาสให้คนแบบนี้เนี่ยยังคงมีอาชีพยังคงมีที่ยืนในสังคมอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับเธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากแล้วก็เป็นการยกตัวอย่างให้สังคมที่ไม่ดีเลยเพราะว่าแบบอ้าวทำแบบนี้ทำไมถึงยังแบบมีที่ยืนในสังคมแบบมันไม่ควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับโค้ชของทีมเกตาเฟ่นะครับก็คือคุณโฮเซ่โบดารัสนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าการตัดสินใจเอาเมสันกรีนวูดเข้ามาร่วมกับทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็พวกเขาเองก็คิดมาหลายตลบแล้วครับคือเหมือนประมาณว่าไม่ใช่เห็นแค่ว่าเมสันกรีนวูดเล่นบอลเก่งอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องอย่างอื่นด้วยซึ่งเราก็เห็นว่ามันเหมาะสมอยู่ที่จะเอาเขาเข้ามาที่จะให้โอกาสให้เขาเล่นและก็ตรงนี้คนที่แบบว่ามีส่วนในการวิพากษ์วิจารณ์รวมไปถึงคนที่ต่อต้านเนี่ยคือตอนแรกที่มีการประกาศนะครับว่าทางด้านของทีมเกตาเฟ่จะเอาเมสันกรีนวูดเข้ามาร่วมทีมเนี่ยโอ้โหมีการประท้วงด้วยนะครับก็คือนำโดยคุณแอนนาเบลล่านี่แหละก็คือเหมือนมาประท้วงอะไรอย่างเงี้ยครับว่าไม่ควรทำอย่างเงี้ยซึ่งตัวโค้ชโฮเซ่นะครับก็บอกว่ามันก็เป็น part หนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเราจะไม่ห้ามนะสำหรับคนที่ต่อต้านเพราะว่าเขาก็มีมุมมองของเขาคือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปส่วนเราก็มีทำหน้าที่ของเราไปตราบใดที่มันแบบไม่เลยเถิดจนเกินไปไม่มีอะไรแบบว่าเชื่อพาออกโหนกระแสได้ไหมว่า <laughs> เพราะในมุมของคุณแอนนาเบลล่าเนี่ยมันก็ไม่ผิดไงถูกไหมแต่ว่าในมุมของเราคือเมสันกรีนวูดเป็นผู้เล่นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบสามารถพาทีมเกตาเฟ่เนี่ยไปได้ไกลแล้วก็เขาก็วางแผนนะครับว่าจะให้เมสันกรีนวูดเนี่ยจะสามารถกลับขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับสุดยอดได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็มีการวิเคราะห์กันต่อด้วยนะครับอันนี้ผมไปดูเป็นช่องรายงานข่าวของต่างประเทศนะครับเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยสามารถรักษาผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเล่นมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็ประพฤติตัวดีตลอดเสมอเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงที่อยู่สเปนเนี่ยถ้าหากว่าประพฤติตัวดีเสมอนะครับไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะ5ปี6ปีข้างหน้าเมสันกรีนวูดก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะอย่าลืมนะครับว่ากรณีของเมสันกรีนวูดณตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบพร้อมที่จะเป็นคนกลับตัวกลับใจและอีกอย่างหนึ่งตัวแฟนเก่าเอาจริงๆเป็นไม่ใช่แฟนเก่าเป็นภรรยาตอนนี้เนี่ยก็คือภรรยาของเมสันกรีนวูดเนี่ยโพสต์รูปเหมือนกับว่าเป็นชุดของเด็กนะครับเตรียมตัวให้ลูกว่าลูกเนี่ยเป็นแฟนบอลของทีมพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยครับมีเสื้อคำว่า daddy อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวดูเป็นครอบครัวที่กลับมาอบอุ่นอีกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาทำผิดพลาดไปก็สมควรนะครับได้รับการแก้ตัวได้รับการแก้ไขซึ่งถ้าหากว่าเขาทำได้มันก็จะเป็นเรื่องดีเราก็จะไม่เสียบุคลากรที่มีคุณภาพเนี่ยไปฟรีๆถูกไหมครับเพราะว่า แหมก็อย่างที่บอกไปแหละคนเรามันพลาดกันได้นะท่านผู้ชมเคยทำพลาดไหมเราก็เคยทำพลาดผมก็เคยทำพลาดนะเคยรายงานข่าวบาสผิดก็มีเคยรายงานข่าวบอลผิดไหมโอ้โหประจำ <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชมนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย daddy หมายเลข12เนี่ยครับนี่เป็นภาพจาก Instagram นะครับของตัวภรรยาของเมสันกรีนวูดนะครับแสดงว่าทุกอย่างก็กำลังเป็นไปด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเรื่องการกลับมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังเป็นเรื่องของอนาคตยังอีกยาวไกลเลยครับยังไม่สามารถบอกได้นะครับแต่ว่ามันเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างๆให้เฉยว่าถ้าสมมติแบบกรีนวูดแบบรักษามาตรฐานได้เล่นดีแล้วก็ภาพลักษณ์ไม่เสียเผลอๆนะเอาจริงๆนะเมสันกรีนวูดนะถ้าผ่านไปปี2ปีแล้วแบบทุกอย่างโอเคดีขึ้นนะเขามาเป็นตัวแทนของการรณรงค์นะให้แบบว่าอย่าทำร้ายผู้หญิงแบบเห็นไหมครับดูตัวอย่างผมสิผมทำร้ายผู้หญิงเห็นไหมผลที่ตามมามันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงแล้วก็แบบมาเปิดเผยอธิบายว่าเขาสามารถ recover การที่แบบว่าไปคืนดีกับภรรยาได้ยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นพยายามเยียวยาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเรื่องร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยถ้าหากว่าเขาอธิบายตัวตนมาเล่าวิธีการของเขาอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับสังคมมากกว่าที่จะมาตีหน้าเขาว่าแบบเหมือนคนล่าแม่มดอะว่าแบบมึงมันชั่วมึงมันชั่วมึงต้องแบบออกไปจากสังคมซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากความสะใจอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมบอกไปผมจะมาเชียร์แมนยูถึงแม้ว่าในช่วงนี้แมนยูจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะแล้วก็ใช้คำว่าตกต่ำได้ไหม <laughs> ผมก็เศร้าใจเหมือนกันแต่ไม่เกี่ยวนะบางคนมาบอกว่าผมมาเชียร์แมนยูแล้วแมนยูตกต่ำ no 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 ผมเห็นแล้วแมนยูแกมีปัญหามานานแล้วซึ่งตรงนี้นะครับปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ด้วยรามุสฮอยลุนรามุสฮอยลุนนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเขาทำผลงานได้ดีกับการเดบิวต์เปิดตัวเกมแรกของเขาถึงแม้ว่าทีมจะแพ้กับอาร์เซนอล3-1 ก็ตามแต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมผู้เล่นร่วมทีมอย่างคาเซมิโร่ครับได้ออกมาพูดกับตัวฮอยลุนนะครับอันนี้ไม่ได้พูดกับนักข่าวนะครับเขาพูดว่าเฮ้ยไอ้หนูเอ็งเล่นดีว่ะ work ว่ะใช้ได้ว่ะ ประทับใจประทับใจนี่เขาพูดกับฮอยลุนแบบนี้ครับมันเลยทำให้แบบว่าเคมีภายในทีมมันดีขึ้นซึ่งข่าวนี้ถูกรายงานออกมาคือฮอยลุนเนี่ยไปพูดกับนักข่าวเองนะ <laughs> ไม่ใช่คาเซมิโร่ก็เหมือนกับว่าแบบฮอยลุนพูดแบบประมาณว่าแบบเนี่ยคาเซมิโร่เขาประทับใจในตัวเขาเพราะว่าตัวคาเซมิโร่เนี่ยไม่เคยดูฮอยลุนเตะมาก่อนแล้วก็แบบตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อใจว่ามันจะได้แบบว่าไอ้หนุ่มนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าจะมีแต่พลังแรงม้าวิ่งไวอย่างเดียวแต่ว่ากลายเป็นว่าเอ้ยฮอยลุนสามารถเล่นกับจังหวะของทีมได้ดีแล้วมันทำให้ตัวคาเซมิโร่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์จากตัวฮอยลุนอะไรได้บางอย่างนอกจากความเป็นพลังหนุ่มอย่างเดียวอาจจะเล่นจังหวะอื่นเล่นตามแผนอื่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของเอริกเทนฮากนะครับโค้ชหัวเรือใหญ่ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังออกมาบอกนะครับว่าคือตัวฮอยลุนอ่ะตอนนี้เล่นดีเปิดตัวได้ดีเขาประทับใจในตัวฮอยลุนมากแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการปรับอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตทางด้านของแอนโทนีแมทเรียลด้วยผมอ่านชื่อผิดหรืออ่านชื่อถูกวะเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องให้เครดิตทางด้านของมาซิยาสด้วยที่ก่อนหน้านี้ทำทางแบบว่าสร้างแผนให้เราเห็นเป็นระบบได้ดีทำให้ฮอยลุนเนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วก็แบบมีเห็นรูปแบบแผนในการเล่นเลยอะไรอย่างนี้ครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่ารามุสฮอยลุนเนี่ยจะได้ลงมาเป็นตัวจริงเลยไหมซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปตรงนี้เมื่อเราไปดูแฟนๆนะครับที่ให้คอมเมนต์มานะครับหลายส่วนหลายคนเลยนะก็บอกว่าพร้อมเนี่ยอยากจะให้ฮอยลุนเนี่ยลงมาเล่นเป็นตัวจริงเลยนะครับเพราะว่าเห็นแววดูเล่นได้ดีอยากให้ได้ลงเล่นได้เยอะเพราะว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทีมแมนยูเหมือนกันนะครับสำหรับรามุสฮอยลุน นะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอจบด้วยคำพูดของอีริกเทนฮากนะครับก็บอกว่า there is promising sign for us ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเหมือนแบบเห็นแสงประกายอะไรบางอย่าง <laughs> เอาอีกแล้วให้ความหวังแฟนๆแมนยู <laughs> แต่ดีไหมอ่ะเอาก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับเนี่ยฮอยลุนเนี่ยทำ big impact ได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าแผนมันไม่ล่มซะก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวอีเทนฮากเนี่ยพอพูดถึงสัมภาษณ์ให้กับฮอยลุนนะครับอันนี้คือให้สัมภาษณ์ไปแล้วรอบนึงนะคือเรื่องที่ฮอยลุนควรจะได้ฟาวล์นะครับในจังหวะที่แบบควรจะได้โทษเนี่ยเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแหมถ้าฮอยลุนได้ยิงลูกโทษนะ ยังเกิด <laughs> พอพูดถึงกุนซือใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันไปแล้วนะครับผมขออนุญาตพูดถึงกุนซือคนเก่าที่เคยคุมทีมหน่อยนะครับนั่นก็คือหลุยส์ฟานกัลนั่นเองครับเฮดโค้ชของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2014 จนถึงปี 2016 นะครับซึ่งเจ้าตัวนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขามีความรู้สึกว่าไอ้แชมป์โลกครั้งที่ผ่านมาล่าสุดที่ทางด้านอาร์เจนตินาได้เนี่ยผมว่ามันล็อกผลว่ะ <laughs> ใช่ครับลุยส์ฟานกัลออกมาพูดเลยนะครับว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายครั้งครับที่ฟุตบอลโลกน่ะช่วยให้ทีมอาร์เจนตินาได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นการ mark จุดแบบว่าสมมติเหมือนเตะฟรีคิกหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบนักกีฬาไม่อยู่ในจุดที่ตัวเองควรจะยืนก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็หลายอย่างอำนวยความสะดวกให้กับทางด้านของอาร์เจนตินาซึ่งเขาไม่ได้รู้สึกเฉพาะเกมที่อาร์เจนตินาเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เท่านั้นนะครับอันนี้ต้องบอกนะครับว่าลุยส์ฟานกัลเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันอายุ 72 ปีแล้วแกก็เป็นหัวเรือใหญ่ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยที่เนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินาแข่งกันเหมือนจะเสมอกัน 2-2 ใช่ไหมซึ่งในเกมนั้นน่ะอาร์เจนตินาก็ได้ฟาวล์ได้ยิงลูกโทษและในขณะเดียวกันในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับฝรั่งเศสอาร์เจนตินาก็ได้ยิงลูกโทษอีกมันก็เลยดูเหมือนว่าทำไมอาร์เจนตินาได้ยิงลูกโทษเยอะจังอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้หลุยส์ฟานกัลออกมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบ ผมว่ามันแปลกๆอ่ะมันมีอะไรแปลกๆแล้วนักข่าวก็เหมือนอยากจะถามรายละเอียดว่ามันแปลกๆยังไงอ่ะรู้สึกยังไงหลุยส์ฟานกัลก็เหมือนประมาณว่าแบบก็เมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วอ่ะผมก็หมายความเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละก็คือไม่อยากลงรายละเอียดอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นดราม่าเพิ่มแต่ถ้าพี่ไม่อยากให้เป็นดราม่าพี่ก็พูดแต่แรก <laughs> แต่ถึงอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อถูกถามว่าอ้าวแล้วอาร์เจนตินาไม่สมควรได้รับเป็นแชมป์โลกเหรอเมสซี่ไม่ควรได้แชมป์โลกเหรอหลุยส์ฟานกัลก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบเอ้ยไม่ผมไม่ได้ไปเสร็จตรงนั้นคือพวกเขาก็มีฝีมือที่เก่งแล้วก็สมควรได้รับนั่นแหละเพียงแต่ว่าแบบผมว่า World Cup มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดประมาณนี้คือตัวหลุยส์ฟานกัลไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะมาท้วงหรือมาอะไรนะครับเหมือนแกพูดในความคิดเห็นของแกเฉยๆให้รู้ว่าแกคิดแบบนี้แต่ว่าผลออกมาแกก็ยอมรับอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเล่ามาในวันนี้นะแล้วก็จริงๆยังมีเรื่องของกัปตันคนก่อนนะครับของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้กำลังให้ทีมงานทำข้อมูลอยู่นะครับกับเรื่องของทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เขาตัดสินใจเนี่ยไปอยู่กับทีมในซาอุนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แบบถาโถมเลยครับว่าโอ้โหมันทิ้งทีมไปเพื่อเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดกับเดลิติกนะครับว่าที่เขาย้ายไปเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าไปเพื่อเงินนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยแล้วก็ตัวสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยก็เป็นคนผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นซึ่งเราไม่ได้พูดกันเรื่องเงินเลยแต่เราพูดถึงสิ่งที่เราอยากจะทำกับโปรเจกต์ที่เราตั้งใจที่จะไปบิวที่นั่นแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวน่าจะทำเป็นสกู๊ปนะครับลงเป็นวันพรุ่งนี้ให้ได้ดูกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ LGBTQ+ ด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นคนสนับสนุนเพศทางเลือกมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าพอไปอยู่กับซาอุซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีกฎหมายว่าแบบเพศทางเลือกไม่ค่อยเปิดกว้างสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีประเด็นหลายอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เดี๋ยวให้เซียนนะครับมาช่วยดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วท่านผู้ชมรู้จักเซียนไหมท่านผู้ชมรู้จักใช่ไหมถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากรู้จักเซียนนะครับให้ไปดูไลฟ์ของเรานะครับเป็นไลฟ์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับซึ่งข้อมูลมาเต็มแต่ไม่เต็มเท่ากับความฮาที่เกิดขึ้นเรามาพูดคุยแล้วก็มาสอนผมดูบอลเพิ่มเติมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ